ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปมาเรียนรู้เรื่องคลื่นที่เดินทางในอากาศ ในในอากาศของเรานะคะ อาจารย์เรียกสั้นๆว่าอากาศว่างแล้วกัน โดยปกติเนี่ยคลื่นจะเดินทางในอากาศอยู่แล้วนะคะ สมมติเราโทรศัพท์มือถือเนี่ยจากเพื่อนนะคะ กับเราเนี่ยคุยกันนะคะ คุยกัน อย่างนั้นคลื่นจะสื่อสารจากโทรศัพท์เครื่องนึงไปยังอีกเครื่องหนึ่งงั้นคลื่นจะอยู่ในอากาศตอนนี้เต็มไปหมดเลย ถ้าเราดูจากรูปเราก็จะเห็นว่าถ้ามีการส่งคลื่นออกไปจากสายอากาศตามรูปสีฟ้านี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยคลื่นจะไม่ได้เป็นคลื่นระนาบนะคะ แต่พอเดินทางออกไปที่ระยะไกลนะคะ ระดับของคลื่นหรือแอมพลิจูดของคลื่นเนี่ยก็จะมีค่าใกล้เคียงกันนะคะ เราเรียกตอนนี้ว่าคลื่นระนาบ เมื่อคลื่นนี้เดินทางไปในอากาศนะคะ เราจะสนใจอะไรบ้างนะคะ เราก็จะสนใจทิศทางของสนามแม่เหล็ก ทิศทางของสนามไฟฟ้า แล้วก็ทิศทางของคลื่นนั่นเองค่ะ ถ้าเราสามารถเขียนนะคะทิศทางใดๆนะคะ เวลาที่เราไปคำนวณหรือประมวลผลทั้งหมดเนี่ย เราก็จะสามารถ ชี้ทิศของสายอากาศได้ค่ะว่าสายอากาศเนี่ยส่งคลื่นไปหาในทิศทางใดนะคะ เพื่อดูว่าระบบการใช้งานในปัจจุบันเนี่ยมันทำงานได้ถูกต้องไหม ผู้รับได้รับสัญญาณที่ถูกไหมนะคะ อันนี้คือลักษณะของคลื่นระนาบที่ต้องพิจารณา ดังนั้นจากรูปสมมุติว่าอาจารย์ให้สนามไฟฟ้านะคะที่ออกจากตัวสายอากาศเนี่ยอยู่แนวตั้งนะคะ อาจารย์ก็จะเรียกว่า E ที่อยู่ในทิศทาง x นั่นเอง นั้นถ้า E ในทิศทาง x นะคะ เราใช้กฎมือขวาใช่ไหมคะ E เป็นหัวแม่มือนะคะ S ก็ต้องเป็นไงคะ พุ่งอะไรคะ ตรงนี้คือพุ่งออกมานะคะ อาจารย์ก็จะพุ่งออกมานะคะ พุ่งออกนี้นะ งั้นทิศทางของอของคลื่นก็จะเป็นทิศทางอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นนิ้วทั้งสามนิ้วเนี่ยก็จะตั้งฉากซึ่งกันและกัน ดังนั้นเราจะบอก ทิศทางของสนามแม่เหล็ก สนามไฟฟ้า แล้วก็ทิศทางของคลื่นได้ค่ะ อย่างทำสมการนี้นะคะ อาจารย์ก็จะสามารถเขียนออกมานะคะว่า E เท่ากับ อี ศูนย์ อี ศูนย์ เป็นค่า amplitude นะคะ หรือเป็นขนาดของสัญญาณนั่นเอง คูณกับ cos นะคะ ในวงเล็บ โอเมก้า t ลบเบต้า z นะคะ และอยู่ในทิศทาง เอ เอ็กซ์ นะคะ ตอนนี้คลื่นกำลังเดินทางเข้าไปในอากาศนะคะ เครื่องหมายเบต้านะคะที่เราใช้ แต่ลักษณะของทิศทางของสนามแม่เหล็กนะคะ จะเป็น เอช ศูนย์ cos โอเมก้า t ลบเบต้า z เอ วาย นะคะ หรือถ้าเขียนง่ายๆคือว่าถ้าเราอยากได้สนามแม่เหล็กนะคะ ก็จะต้องทำไงคะ เอาสนามไฟฟ้าหารด้วยอีตาศูนย์เพราะอีตาศูนย์คือค่า คล้ายๆค่าอิมพีแดนซ์ที่อยู่ในอากาศนั่นเอง มีค่าเป็น สามร้อย เจ็ดสิบเจ็ด โอห์มนะคะ และทิศทางของสนามแม่เหล็กก็จะอยู่ในทิศทาง เอ วาย นั่นเอง นั้นถ้าเราเอาทั้งสามตัวนี้มาเรียงกันก็จะตั้งฉากซึ่งกันและกันพอดีนะคะ อันนี้คือคลื่นในอากาศว่าง แต่ว่าถ้าคลื่นเดินทางไปตกกระทบตัวกลางนะคะตอนนี้อาจารย์สนใจเฉพาะการตกกระทบที่ในแนวตั้งฉากกับตัวกลางเลย โอกาสที่คลื่นจะตกกระทบเนี่ยมีทั้งกรณีที่ตั้งฉากแล้วก็ในมุมเอียงนะคะตอนนี้เราดูเฉพาะในกรณีตั้งฉากอย่างเดียวเพื่อเห็นทิศทางของคลื่นนะคะสังเกตว่ารูปแรกอาจารย์มีตัวกลางที่หนึ่งสีชมพูนะคะตัวกลางที่สองเนี่ยอาจารย์สีขาวนะคะงั้น อาจารย์ส่งคลื่นเข้ามานะคะในทิศทาง เอ เค นะคะคือคือพุ่งไปตั้งฉากกับ ตัวกลางที่สองนั่นเองงั้น E ของอาจารย์จะอยู่ในทิศทาง X นะคะ S อาจารย์จะพุ่งเข้ามาที่ตัวเรานะคะดังนั้นเราจะได้ทิศทางไปตกกระทบในแนวตั้งฉาก เกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อคลื่นมาถึงรอยต่อของตัวกลางก็คือมีส่วนหนึ่งของคลื่นที่จะต้องเดินทางผ่านออกไปที่อาจารย์เรียกว่าคลื่นส่งผ่านนะคะและมีคลื่นบางส่วนจะต้องสะท้อนกลับมาอาจารย์เรียกว่าคลื่นสะท้อนนะคะดูที่คลื่นส่งผ่านก่อนนะคะถ้าคลื่นตกกระทบมาในลักษณะไหนนะคะคลื่นส่งผ่านก็จะอยู่ในลักษณะเดียวกันแต่มีการหักเหเล็กน้อยแต่ว่าถ้าตกกระทบแบบตั้งฉากเนี่ย ตัวที่ส่งผ่านไปก็จะไปแบบตั้งฉากเช่นกันค่ะงั้น E นะคะของตัวที่ส่งผ่านเนี่ยก็จะอยู่ในแนว X นะคะ S ก็จะพุ่งออกนะคะแล้วก็ทิศทางของคลื่นก็จะไปในทิศทางเดียวกันตอนที่เข้ามาทีนี้ถ้ามาดูคลื่นสะท้อนกลับนะคะคลื่นสะท้อนกลับเกิดอะไรบ้างนะคะ การที่คลื่นซ้อนกลับเนี่ยสนามไฟฟ้ายังอยู่ที่ทิศทางเดิมเลยค่ะอยู่ที่ทาง X แต่ว่าอะไรคะสนามแม่เหล็กเนี่ยกลับทิศกับสนามแม่เหล็กตอนที่เข้ามานะคะ ทำให้ลักษณะของคลื่นและทิศทางของคลื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอันนี้คือลักษณะของคลื่นในแนวใดๆนะคะถ้าเรานำมาเขียนสมการนะคะเราจะเห็นว่าทุกสมการเนี่ยจะเขียนในรูปของเวกเตอร์ค่ะที่มีเท่ากับขนาดคูณกับ ทิศทางของเขาดังนั้นตัวแรกก็จะเป็นขนาดเช่นตัวแรกคลื่นตกกระทบเป็น E นะคะก็จะเท่ากับขนาดของ E คูณกับ E กำลังที่บอกทิศทางของคลื่นแล้วก็ทิศทางของสนามไฟฟ้าคือ เอ เอ็กซ์ นะคะดังนั้นถ้าอาจารย์ดูสมการของคลื่นอาจารย์ก็จะพบว่าอ๋อสมการตัวนี้หมายความว่าสนามไฟฟ้าอยู่ทิศทาง เอ เอ็กซ์ นะคะคลื่นอยู่ทิศทาง Z นั่นเอง ส่วนสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะอยู่ในทิศทางอะไรคะ เอ วาย คือทิศทางแกน Y นั่นเองส่วน คลื่นจะไปไหนคะอยู่ทิศทาง Z เหมือนกัน ส่วนคลื่นสะท้อนเนี่ยก็จะต้องสะท้อนกลับใช่ไหมคะดังนั้นคลื่นสะท้อนกลับ E ก็จะเป็นอยู่ในทิศทาง X S ก็อยู่ในทิศทาง เอ วาย เช่นกันนะคะ ส่วนคลื่นที่ส่งผ่านก็จะเหมือนกับคลื่นที่ตกกระทบเข้าไปนะคะนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเราดูภาพ เพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจง่าย เมื่อกี้สมการมันซับซ้อนเข้าใจยาก มาดูรูปนี้กันค่ะ รูปแรกเนี่ยเป็นการเดินทางของคลื่น จะสังเกตว่าลักษณะของคลื่นเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปใช่ไหมคะ เคลื่อนที่ไป แต่ลักษณะระหว่างที่เคลื่อนที่ไปเนี่ยสนามไฟฟ้าเป็นไงคะ มีเวกเตอร์ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นระลอกระลอก แล้วก็มีความหนาแน่นหรือมีโทนสีของสนามไฟฟ้าเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าเป็นสีแดงนี่หมายความว่ามีความเข้มของแอมพลิจูดนะคะ ระดับแอมพลิจูดสูงสุด แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ งั้นแอมพลิจูดของแต่ละช่วงของเขาเนี่ยจะไม่เท่ากัน แต่จะเดินทางในทิศทางแนวตั้งทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ที่เกิดขึ้น ส่วนสนามแม่เหล็กก็จะมีอะไรคะ พุ่งเข้า พุ่งออก พุ่งเข้า พุ่งออกนะคะ เหมือนเวกเตอร์ที่เราดูที่ผ่านมานั่นเอง แต่ว่าถ้าดูในอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ในแนวเอียงๆนะคะ จะเห็นว่าเห็นไหมคะ สนามไฟฟ้าเป็นไง พุ่งขึ้นลง ขึ้นลงในรูปแรก ส่วนรูปที่สองเนี่ยเป็นสนามแม่เหล็กเป็นไงคะ ก็จะเป็นไงคะ อันเดิมคือพุ่งเข้าพุ่งออก แต่ถ้าเราดูแนวแนวเอียงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันอยู่แนวนอนนั่นเองนะคะ ไปเข้าไปแล้วก็ออกมาในระดับของแนวนอน อันนี้คือคลื่นที่ตกกระทบในตัวกลางที่เป็นไดเล็กติกนั่นเองค่ะ ซึ่งจะคล้ายๆกับคลื่นที่อยู่ในลักษณะอากาศ แต่ว่ามันมีการส่งผ่านเข้าไปนะคะ โดยที่ในกรณีที่เป็นรอยต่อเส้นประที่อาจารย์ไว้เนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่สะท้อน แต่ในรูปนี้อาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้ถ้าคลื่นไปตกกระทบในกรณีที่เป็นตัวนำบ้างล่ะ ในกรณีนี้อาจารย์เห็นได้เป็นด้วยตัวนำสมบูรณ์แล้วกันนะคะ อาจารย์เขียนย่อๆว่าเป็น พี อี ซี นะคะ Perfect Electric Conductor นั่นเอง มาดูซิว่าสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรดูรูปนะคะ เมื่อคลื่นเดินทางตกกระทบนะคะ ตัวกลางก็จะมีบางส่วนที่จะเดินทางผ่านไปได้ และบริเวณใกล้ๆผิวรอยต่อตัวนี้คลื่นจะสะท้อนออกนะคะ โดยดูจากความเข้มนะคะของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กมันลดลง และ ทิศทางของเวกเตอร์ของสนามไฟฟ้าเป็นไงคะ มันสะท้อนกลับนั่นเอง อันนี้คือลักษณะของคลื่นที่ผ่าน ตัวนำสมบูรณ์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคลื่นจะสะท้อนกลับ แต่ที่คลื่นเดินทางผ่านไปได้เพราะว่าในกรณีนี้แหล่งจ่ายอาจารย์เนี่ยมันมี ระยะห่างหรือความล้นของ แหล่งจ่ายเนี่ยเกินมากกว่าตัวนำสมบูรณ์นั่นเอง แต่ว่าถ้าตัวนำสมบูรณ์ใหญ่มากๆคลื่นจะส่งผ่านไม่ได้นะคะ จะสะท้อนกลับทั้งหมดค่ะ ทีนี้มาดูกรณีที่เราโทรศัพท์กันบ้างนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า เมื่อเราโทรศัพท์เนี่ยสีแดงเวกเตอร์ของสนามไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่โทรศัพท์จะพุ่งเข้ามาที่ตัวของเราใช่ไหมคะ มีส่วนหนึ่งเวกเตอร์จะเป็นไงคะ ลดลงมาข้างล่างแล้วก็โค้งกลับออกไป อันนี้คือคลื่นสะท้อนกลับค่ะ แล้วมีคลื่นบางส่วนเป็นไงคะ ส่งผ่านเข้ามาที่หัวของเรานะคะ แต่เป็นไงคะ น้อยนะคะ แล้วก็มีคลื่นอีกส่วนหนึ่งเป็นไง โค้งขึ้นไปด้านบน แล้วก็เลี้ยวเบนออกไป อันนี้คือลักษณะของคลื่นที่ผ่านตัวกลางที่เป็นส่วนของหัว ซึ่งหัวของเราเนี่ยจะมีทั้งส่วนที่เป็นอะไรคะ ส่วนที่เป็นไดเรกติกคือเป็นฉนวนเป็นกล้ามเนื้อนะคะ มีส่วนที่เป็นกระดูกอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีส่วนที่เป็นกระดูกมันก็จะมีการสะท้อนกลับได้บ้าง ส่วนถ้าเป็นผิวหนังก็จะมีบางส่วนที่มันจะส่งผ่านเข้าไปในร่างกายของเราได้ อันนี้คือลักษณะของคลื่นที่ ตกกระทบในตัวกลางใดๆค่ะ